สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับเกม Marvel Future Fight กันอีกแล้วนะ เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวจีนเกรย์ tier 4กันนะครับ จริงๆ คลิปนี้เนี่ย ถ้าเกิดใครตามเพจผมนะ ผมพูดไว้ว่าจะลงวันอาทิตย์ แต่ว่าต้องขออภัยด้วยนะครับ พอดี ผมอัดแล้วลองมานั่งฟังตัวเองพูดแล้วรู้สึกว่ายังทำได้ไม่ค่อยดีนะครับ ก็เลยลองอัดใหม่ โอเคนะครับจีนเกรย์เนี่ยวันนี้เราจะมาโฟกัสในเรื่องของการลงดอมังมูลง ABX นะครับ แล้วก็ลง PVP เนาะ ก็จะไม่ได้ลงบอสให้ดูนะครับ เพราะว่า World Boss Legend เนี่ย คือด้วยความที่มันเป็น tier 4แล้วตัวมันเก่งมากๆนะครับ ถ้าเกิดจะให้ spoil ว่าเก่งขนาดไหนก็ เก่งมากกว่าหรือประมาณ Black Bolt แล้วกัน แล้วเงื่อนไขในการลงด่าน World Boss Legend เนี่ยมันก็จะมีแตกต่างกันไปใช่ไหม ซึ่งจีนเกรย์เนี่ยเป็นเงื่อนไขของ ผู้หญิง วายร้ายสากลใช่ไหม ซึ่งมันไม่ได้มีในด่านสูงๆเลยนะครับ มันก็จะไม่ต่างจากการลงด่านต่ำๆให้ทุกคนดู ซึ่งมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรเท่าไหร่นะครับ อย่างแบบบอสนาวอย่างเงี้ยผมปลดได้ไปถึงแบบ ด่าน 70 กว่าก็จริง แต่ว่ามันไม่ใช่เงื่อนไขที่จินจะลงได้นะครับ เงื่อนไขที่จินจะลงได้มันก็มาแบบ 54 ซึ่งสำหรับตัว tier 4แล้วสำหรับจีนเกรย์แล้วมันถือว่ายังต่ำไปมากๆนะครับ บอสตัวอื่นยิ่งหนักกว่านี้เลยนะครับ อย่างกอผมปลดได้แค่ชั้น 29 เอง ซึ่งมันก็ยังถือว่าต่ำไปมากๆสำหรับจีนเกรย์นะครับผม เพราะฉะนั้นในเรื่องของการลงบอสเนี่ย ถ้าเกิดเอามาลงชั้นแรกๆมันลงได้อยู่แล้วนะครับ ไม่มีปัญหา ลงชั้นสูงๆก็ลงได้อยู่แล้วนะครับ เพียงแค่เงื่อนไขบางครั้งจีนเกรย์ไม่สามารถเอาลงได้นะครับ ถ้าเกิดด่าน 99 ไม่มีเงื่อนไขอะไรเงี้ย ผมว่ามันก็น่าจะลงบอสได้แบบหลายๆตัวเลยทีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราจะมาโฟกัสในเรื่องของการลงดอบังมู แล้วก็ ABX แล้วก็ PVP นะครับ ถึงผมจะใส่เกียร์ม่วงเนี่ย แต่ว่าคิดว่ามันเอาลง PVP ได้ดีในระดับหนึ่ง แต่ว่าต้องขอย้ำก่อนว่า ถ้าเกิดคุณอยากเอาไปเล่นสาย PVP นะครับ ก็แนะนำให้ใส่เกียร์เป็นเกียร์ PVP ดีกว่า แต่ถ้าเกิดคุณเหมือนผมนะคือ เน้นเอาจีนไปเล่นใน PVE มากกว่า แค่พอเอาลง PVP ด้วยไม่ซีเรียสไม่แบบไม่ซีเรียสมากอะนึกออกไหม ใส่เกียร์ม่วงก็ได้ มันก็จะลงดอบังมูลง ABX ลง ABL ได้ดีกว่า แต่ว่ามันก็จะไป แพ้ทางจีนเกรที่อาจจะใส่ โลบหลอม หรือว่าเป็นคลามหลอม หรือว่าเป็นเหลืองหลอม นะครับ แต่มันก็จะทำ damage ได้ดี ต่อบอสต่อ ABX ต่อดอมังมู มันจะทำได้ดีกว่าพวกที่ใส่โลบหลอมอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็เลือกเอาแล้วกันว่าคุณอยากจะไปทางไหนมากกว่ากัน คุณก็ใส่เกียร์ ตามนั้นนะครับผม ไม่แนะนำให้ใส่ธาตุนะแนะนำให้ใส่เป็นม่วงเลย เพราะว่าABL เนี่ยจีนเกรเป็น meta ด้วยนะครับผม แล้วมันจะเล่นง่ายมากๆถ้าเกิดใส่ม่วง เกียร์ธาตุกับม่วงเนี่ยคะแนนห่างกันแบบหลายล้านเลยนะครับ โอเค ก่อนไปดูฝากอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เจ้าของช่องด้วยนะครับ จะขอบคุณมากๆเลย เดี๋ยวให้ดูของก่อนแล้วกัน เป็นเกียร์ม่วงหลอมเนาะ stat ก็เป็นประมาณนี้นะครับ โจมตีอยู่ที่ 40,000อ๋อไม่ใช่ 84,000 นะครับผม Odin Blessing นะครับ ประมาณนี้ ถือว่ายังไม่ได้ full เท่าไหร่ เพราะว่ายังไม่ได้มี magic แบบครบทั้ง 4 ก้อนนะครับผม skill ก็อัพเต็มหมดแล้วนะ Striker ผมจะใช้เป็นเนมอร์นะครับ แล้วก็ Type เป็น rank 4นะครับ ย้ำก่อนว่า type จะมีผลมากๆในดอมังมู แล้วก็ในบอสหรือว่าในตัว PVP ที่แบบมันชนะทางสายนะครับ เพราะว่าจีนเป็นสายสากลเนาะแต่ว่าผมไม่ได้อัพ type นะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ type 4ก็ถือว่ากลางๆนะครับ ISO เป็นระดับ 12 ครับ ทั่วไปมากๆArtifact เป็น Artifact 4ดาวนะครับผม แล้วก็เป็นยูนิฟอร์มระดับเทพเจ้า Option Uniform เนี่ย มีครบทุกอันนะครับผม มี Blade นะครับ Echo Professor X นะครับ Gilgamesh แล้วก็ WandaVision เนาะ ซึ่งเอาจริงๆ ผมไม่แปลกใจเลยนะ เพราะว่ายูนิฟอร์ม ที่มันสำหรับตัวเก่งๆสำหรับตัวที่เป็น meta ได้แน่อะ option ยูนิฟอร์มมันจะแย่นะครับ เป็นอย่างนี้ทุกตัวเลย ผมชินแล้วนะครับเนมอร์ก็เป็นนะ option ยูนิฟอร์มมันจะแย่เสมอ แต่จริงๆถามว่ามันแย่มากไหมมันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะ มีวันหน้าที่แบบเป็นชุดเก่า ซึ่งผมก็คิดว่าหลายคนน่าจะมีนะครับ Blade ก็โอเคนะครับ Echo ก็โอเค Professor X เนี่ยอาจจะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ แล้วก็ Gilgamesh เนี่ยมันก็เก่าไปนิดนึงนะครับ โอเคนะครับ เราไปดูกันเลยแล้วกันสำหรับในการ combo skill หรือว่าการเล่นต่างๆผมจะสอนไปในคลิปเลยแล้วกันนะครับไปดูกันเลย โอเคนะครับ ลองมากดโซโล่ดูแล้วกันเนาะ ก็เดี๋ยวจะใช้เป็น lead ของ Ghost Panther นะครับ เพราะเป็น Valkyrie Sub lead ของ Ghost Panther เนี่ยเป็น lead ที่ดีที่สุดสำหรับจีนเกรย์ในตอนนี้นะครับผม สกิลที่จะต้องกด delay นะครับของจีนจะมี 1 3 แล้วก็ 5 นะครับผม หลักๆผมก็จะเล่นเป็นประมาณ 3 หรือว่า 1 ก่อนก็ได้นะครับ แล้วก็ delay ไป แล้วก็สกิล5นะครับเงี้ย1 delay 3 delay 5 delay แล้วก็ 4 แล้วก็ 2 นะครับผม แล้วก็อาจจะกดเป็น Auto Attack นะครับ เพราะว่า Auto Attack ของจีนเนี่ยก็แรงพอสมควรนะครับผม เพราะว่าสกิล2มันจบค่อนข้างที่จะเร็วใช่ไหมเราไม่มีสกิลอะไรกดต่อก็กด Auto Attack ก็ได้นะครับ สกิลมันไม่มีอะไรมากนะครับ แค่จำไว้ว่าสกิลไหนต้องกด delay สกิลไหนกดตัดได้นะครับ มันจะลงสกิลไหนหรือว่าจะเอาสกิลไหนก่อนก็ได้ แต่ว่าจากที่ลองมากดแบบนี้เนี่ยก็โอเคสุดแล้วนะครับ ส่วนสกิล tier 3เนี่ย ถ้าเกิดใน ABX ABL เนี่ยเราจะตัด ค่อนข้างเร็วนะครับ เราจะตัดทิ้งค่อนข้างเร็ว แต่ถ้าเกิดเป็นในการลงบอสอะผมว่าเราตัดทิ้ง แบบ นิดนึงอะเราค่อยตัดดีกว่านะครับเดี๋ยวลองดูประมาณนี้นะครับ แล้วเราค่อยเปลี่ยนไปสกิลอื่น ไม่ใช่แบบตัดทันทีเลยนะครับ เหมือนใน ABX กับ ABL เนาะ เพราะว่าเราอยากได้ damage ตอนมันเบ่งพลังนะครับ มันค่อนข้างที่จะแรงเนาะ damage ของจีนเนี่ยก็เรื่อยๆนะครับผมถือว่า แรงนะครับ แต่มันอาจจะไม่ได้แบบตู้มเดียวเหมือน Black Bolt อะเหมือนแบบ Black Bolt สกิล tier 3อะไรเงี้ยแต่มันจะแบบมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆแต่ผมว่ามันแรงนะครับ ไม่รู้ว่าแรงกว่า Black Bolt ไหมแต่ผมว่า ถ้าเกิดปั้นของเท่ากันอะ Black Bolt ผมใส่ Artifact 6 ดาวด้วยไง ก็อาจจะคิดว่าจีนน่าจะแรงกว่านะครับเพราะว่า สกิลมันต่อเนื่องกว่าเยอะมากนะครับผมเนี่ยจบได้แล้วนะครับ เร็วมากๆเลยนะ ใคร snap มาอ๋อ เร็วมากๆเลยนะครับผม ใช้เวลาไปแค่1นาที20วิเองนะครับสำหรับจีนเกร tier 4ก็แบกได้สบายๆนะครับ เป็นอีกหนึ่งในตัวที่ลงบอสดอมมูได้ ดีที่สุดในเกมคู่กับ Black Bolt เลยนะครับ ในส่วนของ ABX นะครับจีนเกรเป็น meta ถึง 2 วันเนาะวันแรกเนี่ยก็คือวันของผู้หญิงวายร้ายนะครับก็คือวันนี้นั่นเอง ส่วนอีกวันหนึ่งเนี่ยจะเป็นวันของวายร้ายสากล ซึ่งวายร้ายสากลเนี่ยเรามี option อื่นในการเล่นนะครับ ถ้าเกิดไม่มีจินเกร tier 4เนี่ยเล่นเป็นแบ็กโบหรือว่าโลกิก็ได้นะครับ ถ้าเกิดยังไม่มี tier 4เลยเนี่ยแนะนำให้เล่นเป็นโลกิจะง่ายกว่านะครับผมเพราะมันสามารถทำสกอร์ได้ถึง 12 ล้านนะครับเพียงแค่เป็น tier 3การกด skill ของจีนเกรใน ABX นะครับก็จะคล้ายๆกับดอมมูเลย แต่ว่า skill tier 3เราจะตัดทิ้งเร็วนิดนึง แล้วก็เราก็จะต้อง control skill 2ไม่ให้มันพุ่งมั่วนะครับ เพราะว่าจีนเกรเป็นหนึ่งในตัวละครที่คะแนนเหวี่ยงมากนะครับผม คือพลาดนิดนึงเนี่ยคะแนนหายไปเยอะมาก หรือว่า เล่นเป๊ะนิดหน่อยอาจจะคะแนนเพิ่มมาจากตาที่แล้ว หรือว่ารอบที่แล้วก็ได้นะครับ พยายาม control ไม่ให้ skill 2มันพุ่งไปหามอนมั่วๆนะครับ แล้วก็พยายามดูนิ้วตัวเองดีๆ ไม่ให้แบบ skill เราเผลอกดตัดทิ้งเร็วเกินไป เพราะว่าอย่าลืมว่ามันจะมี skill ที่เราต้องกด delay นะครับ นั่นก็คือ 1 3 แล้วก็ 5 นะครับ ถ้าเกิดเรากดตัดเร็วเกินไปเนี่ย damage จะไม่ออกมานะครับผมแล้วอาจจะทำให้คะแนนหายได้นะครับผม จินเกรม่วง Mighty ของผมเป็นม่วงแค่ เป็นม่วงที่มี crit rate แค่ 160 นะครับผมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดรีให้ได้สัก 200 เนี่ยผมรู้สึกว่าคะแนนน่าจะเพิ่มกว่านี้สักประมาณ 2-3 แสนเลยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเป็นม่วง Brilliant เนี่ยก็ น่าจะเพิ่มเป็นหลักล้านอยู่นะครับจินเกร tier 4ถ้าเกิดเป็นม่วง Mighty นะครับแล้วเป็นเพิ่ม cri เนี่ย คะแนนมันควรจะอยู่ที่ประมาณ 14 ล้าน5นะครับควรจะมากกว่า 14 ล้าน5ขึ้นไปสำหรับการ์ดแบบผมนะ ส่วนถ้าเกิดเป็นม่วง Brilliant เนี่ยคะแนนมันควรจะมากกว่า 16 ล้านนะครับแต่ 17 ล้านเลยแหละนะครับ อันนี้ก็ทดสอบให้ดูเฉยๆแล้วกัน combo วิธีการเล่นมันไม่ได้ยากไม่ได้ซับซ้อนอะไรมาก แค่เราต้องคอยคุม skill เราดีๆนะครับ skill tier 3พอมันเบ่งพลังเสร็จเราก็ตัดทิ้งได้เลยนะครับ แค่เราต้อง โฟกัสกับจีนมากๆนิดนึงใน ABX เนี่ยอันนี้คือพุ่งมั่วแหละ อันนี้คือพลาดนะครับผม ถ้าเกิดเมื่อกี้ไม่พุ่งมั่วเนี่ย คะแนนอาจจะมากกว่านี้ก็ได้ คือมันไม่ควรทำให้พุ่งอย่างนั้นอะมันแบบเสียสมาธิเสียเวลามาก คือถ้าเกิดจีนอะถ้าเกิดจะหาเรื่องให้ด่าก็ด่า skill 2มันนี่แหละนะครับ มันพุ่งแบบ คือมันทำจังหวะพลาดหลายรอบมาก ไม่ว่าจะเป็นใน ABX ใน ABL ในบอสในดอมมูไม่มีปัญหาหรอก แต่ว่า ใน ABX กับ ABL อะสายทำคะแนนเขาไม่ค่อยพอใจกันนะครับ ก็ โดดรอบที่ 3 ก็ 13 ล้านแล้วนะ ก็น่าจะแตะ14 ล้านแหละนะครับเผื่อๆ15 ล้านเลยแหละนะครับ อันนี้จริงๆผมเล่นพลาดหลายช็อตมากเลยนะ ถ้าเกิดสังเกตดีๆมันจะมีช็อตที่ผมกดตัด skill แบบพลาดแล้วก็แบบ ตัด skill เร็วเกินไปนะครับ แต่ถ้าเกิดได้ 14 ล้านขึ้นไปเนี่ยก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ รอมันเปิดเพดาน ถ้าเกิดเปิดเพดาน ABX ให้ถึงสัก 17 ล้านเนี่ยผมว่า มีบันเทิงแน่ๆนะครับ น่าต้องไล่กันหาม่วง Brilliant มาใส่ อันนี้คือพลาดอีกแล้วนะ คือพลาดคือบอสมันกระโดดหนี แต่ว่าได้ 14 ล้าน9นะครับ ก็ถือว่าโอเค สามารถเล่นได้เยอะกว่านี้แน่นอนนะครับ ผมพลาดเยอะอยู่ แต่ว่าก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ โอเคนะครับ มาในเรื่องของรีวิว PVP นะครับผม หรือโหมด Timeline Battle นะครับ จะรีวิวแค่ Timeline Battle แล้วกัน เพราะว่า AC เนี่ยกิลผมเพิ่งแพ้ไปนะครับ แล้วก็ AC ไม่ใช่ AT กิลผมเพิ่งแพ้ไป ส่วน AC ก็ไม่ค่อยได้เล่นนะครับผม โอเคเนาะ อย่าลืมนะครับว่าจีนเกรเนี่ยผมใส่เป็นเกียร์ม่วงนะครับ แล้วก็ไม่มี Odin Blessing ที่เป็นเพิ่มเลือด หรือไม่มี Odin Blessing เลือดเลยนะครับ แถมนะครับ ชุดยูนิฟอร์มเนี่ยยังไม่ได้รีเป็น stat เลือดด้วยซ้ำจริงๆผมสามารถรีให้ตรงเนี้ยเป็นเลือดเป็น HP กับ HP ได้ แต่ว่าผมจะปล่อยไว้อย่างนี้แล้วกันนะครับ ทีมที่ผมจะใช้เนี่ยจะเป็นจีนเกร lead นะครับ เป็นโคโลซัสซึ่งเป็น sup PVP ที่หลายคนก็น่าจะรู้แล้วนะครับว่ามันทำอะไรได้เนาะ อีกตัวนึงเนี่ยจะใช้เป็น Ancient One นะครับ Ancient One ถามว่ามันช่วยอะไร มันไม่ได้ เขาเรียกว่าอะไรดีอะ มันไม่ที่แบบเป็น sup ที่เก่งเวอร์วังอะไร ใน PVP ขนาดนั้นนะ แต่ว่าเป็น sup ที่โอเคในระดับหนึ่งเลยนะครับ เพราะว่ามันจะให้กับจีนเกรเนี่ย 30%ต้านทานทั้งหมดนะครับผม แล้วก็ 30%ไม่สนหลบหลีก แล้วก็อีก 40%เพิ่ม damage ธาตุ ก็ไปทางโจมตีนิดนึง ป้องกันนิดหน่อยนะครับ ถือว่าไม่ได้ว้าวอะไรมาก ถ้าเกิดใช้เป็นชูรี่เนี่ยอาจจะเก่งหรือว่าอาจจะโกงเกินไปนะครับ อเมริกาชาเวสเหมือนกัน ก็เลยใช้เป็น Ancient One ละกัน จะได้ไม่ดูเป็นการอวยจีนเกรเยอะเกินไปนะครับ ถ้าเกิดอยากใช้ทีมที่มันโหดกว่านี้เนี่ยก็แนะนำเป็นชูรี่นะครับ หรือเป็นอเมริกาชาเวสก็ได้ นะครับ หรือว่าจริงๆจะเป็นอีโพนี่มาก็ได้ แต่ว่าใช้เป็น Ancient One แล้วกันนะครับ เดี๋ยวลองไปเล่นใน PVP เลยนะครับ เดี๋ยวมาสรุปให้ว่าจินเกรเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะ เหมือนเดิมนะครับ การทดสอบใน PVP ที่ดีที่สุดคือการปล่อย auto นะครับ ผมจะไม่คุมมือเลยนะครับ ตอนนี้จะให้บอทเล่นอย่างเดียวนะครับ แต่ก็ถ้าเกิดเราอยากเล่นเอาคะแนนหรือว่าเล่นปกติเราก็คุมมือได้นะครับ แต่ว่าการทดสอบอย่างที่ผมเคยพูดไปในคลิป Spider-Man หรือว่าคลิปก่อนๆ คุมมือไม่ใช่การทดสอบประสิทธิภาพตัวละคร PVP ที่ดีนะครับผม โอเค ในเรื่องของการคิวหรือว่าในเรื่องของการกำจัดกอใน PVP เนี่ยเป็นเรื่องที่แบบสบายมากนะครับ แต่ว่าปัญหาจริงมันอยู่ที่ Spider-Man เพราะว่า Spider-Man มันแรงมากนะครับผม มันอาจจะสามารถแบบ one shot เราทำให้เราเสียชีวิตไป1ชีวิตได้ฟรีๆเลยนะครับ ผมว่า Spider-Man เป็นตัวที่ จีนเกรค่อนข้างที่จะไม่ชอบนะครับผม ก็เหมือนกันแต่ถ้าเกิดกอปั้นไม่แน่นอ่ะ ผมว่าจีนเกรเอาลงไม่ยากนะครับผม ต้องเป็นกอที่แบบปั้นแน่นจริงๆ อาจจะเป็นแบบเหลืองเทพอะไรเงี้ย แต่อันนี้ผมใส่เกียร์ม่วงด้วยแหละนะครับ ถ้าเกิดผมใส่เป็นเกียร์คลาม น่าจะสู้กับสไปเดอร์แมนได้ดีนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดผมใส่เป็นเกียร์เหลืองก็น่าจะสู้กับ กอได้ดีมากขึ้น ถ้าเกิดใส่เป็นเกียร์โลบเนี่ยมันจะแรงมากๆนะครับ แต่มันก็จะบางมากๆเลยทีเดียว มันก็จะแรงแบบอาจจะ one shot เขาตายได้ก่อนที่เขาจะฆ่าเราหรือไม่เราก็ตายแล้วเกิดมาใหม่แล้วก็ฆ่าเขานะครับผม เพราะฉะนั้นจีนเกร PVP เนี่ยเกียร์มันก็แล้วแต่สายที่เราอยากเล่นเลยนะครับ ถ้าเกิดเราอยากได้อึด แบบยืนรับตีนานๆก็เป็นเหลือง ถ้าเกิดเราอยากได้แรงมากแบบเน้นปั้งเดียวหายก็โลภหลอมนะครับ ถ้าเกิดเราอยากได้แบบเน้นป่วนเน้นยื้อเน้นตัด skill ชาวบ้านเขาก็เป็นคลามหลอมนะครับ คนนี้ดูทรงแล้วน่าจะแพ้นะ เพราะว่ามันมี damage 3ตัว ถ้าเกิดเขาเอาลงนั่นไง คือ จีนมี2ชีวิตกอเป็น2ชีวิตมีสไปเดอร์แมนอีก ซึ่งสไปเดอร์แมนอ่ะแทบจะการันตีเลยว่ามันจะเอาชีวิตเราได้ไป1อัน ผมว่าคนนี้น่าจะไม่รอด แล้วกอเขาปั้นแน่นด้วยดูทรงแล้วยังไงก็เป็นเหลือง billion นะครับ แล้วเราเป็นจีนม่วงไง ถ้าเกิดเป็นจีนโลภอาจจะสู้กอคนนี้ได้ไม่ยากนะครับผม เราลงได้ชีวิตหนึ่งไหมเนี่ย โอเค เราเอาลงได้ชีวิตหนึ่งเนี่ยสไปเดอร์แมนนี่คือแบบเป็นแบบ pain in the ass มากนะครับ คือตัวมันแรงมากเลยนะสไปเดอร์แมนอะ แต่ก็นั่นแหละสไปเดอร์แมนมีแค่ชีวิตเดียวนะครับ อันนี้เป็นฮัก tier 4นะครับ เรียบร้อยปั่นไม่ตาย อันนี้เกียร์ม่วงนะเนี่ย ถ้าเกิดเป็นเกียร์คามมันจะอึดกว่านี้นะครับ อันนี้เป็นเกียร์ม่วงนะ เป็นเกียร์ม่วงยังยื้อฮักได้ขนาดนี้นะครับ ไม่รู้การ์ดเขาเป็นยังไง แต่ว่าเอาจริงถึงมึงการ์ดไม่ดีแต่ฮักปั่นก็ควรตายอ่ะ เพราะว่าฮักผมปั่นใครก็ตายหมดเลยนะครับ แม้ว่าจะเป็นจีนเกรย์ก็ตาม แล้วผมรู้สึกว่าการเอา Ancient One มา sup เนี่ยมันสามารถทำให้สู้กับจีนเกรย์ด้วยกันเองได้ง่ายขึ้นนะครับ เพราะว่ามันมีต้านทาน 30% ไอ้ต้านทานตัวนี้มันรวมถึง damage ไฟด้วยนะ ก็เป็น sup ที่ดีพอสมควรนะครับสำหรับ Ancient One แต่ก็ไม่ได้แบบหวือหวาอะไรขนาดนั้นนะ ไม่ได้ดีเท่าโคโลซัสอะ จริงๆเมื่อกี้เกือบโดน Silver Surfer สะท้อนตายแล้วนะ โอเค มา อันนี้เป็น Spider-Man tier 4ด้วยนะครับ เราอยากลอง test เหมือนกันว่า ถ้าเกิดเจอ Spider-Man tier 4จะเป็นยังไง แต่เอากอให้รอดก่อน เรียบร้อย ตายไป1ชีวิต ไม่ตาย โหกอ ตัวมึงเป็นแค่ tier 3เองอะถ้าเกิดได้ tier 4จะขนาดไหนวะ เรียบร้อย โดน skill 5เข้าไปใครก็ไม่รอดนะครับ ตายปะเนี่ย เรียบร้อย ตายแล้ว1กอก็น่ารำคาญเหมือนกันนะ น่ารำคาญมากเลยอะยิ่งใส่เหลือง billion อะโอ้โห เรียบร้อย ชูรี่ ตายไหม ต้องดูว่าสไปเดอร์แมนเราจะเอาสไปเดอร์แมนลงได้ไหม เพราะว่า เรียบร้อยตาย เรียบร้อย โดน damage เรียบร้อย มันโดน damage ไฟที่มันยังเหลืออยู่ ชนะนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาสรุปจีนเกรย์ให้แล้วกันนะครับสำหรับผมเนี่ยรู้สึกว่าตัวมันเป็นตัวที่ all around มากเลยนะ คือถ้าเกิดคุณอยากเน้น PVP เนี่ย คุณปั้นเป็นเกียร์ PVP ก็จะ เป็นตัวที่เก่งมากๆ แทบจะเป็นตัวที่เก่งที่สุดใน PVP ตอนนี้เลยนะครับผม ส่วนถ้าเกิดคุณอยากปั้นไปใส่ PVE เนี่ย คุณหาเกียร์ม่วงมาใส่ ถ้าเกิดเป็นม่วงหลอมได้จะดีมากนะครับ มันก็จะลงบอสได้ดีมาก ดอมังมูอะไรเงี้ยสบายมากนะครับ แถมเป็น meta ABX ABL นะครับ Super Giant Wanda อะไรพวกเนี้ยกินขาดหมดนะครับ คือเป็นตัวที่น่าจะเก่งที่สุดในเกมแล้ว เป็นตัวที่สามารถพูดได้เต็มปากว่าลงได้ทุกโหมดในเกมนะครับ ไม่ใช่แบบ Spider-Man ที่แบบมึงลงได้ไม่สุดสักโหมดนึกออกไหม เป็นตัวที่พูดได้เต็มปากจริงว่าลงได้ทุกโหมดในเกมนะครับ ก็ถ้าเกิดใครมีงบเนี่ยเรากำลังคิดอยู่ว่าจินเกวกับอีกตัวหนึ่งจะปั้นตัว T4 อะไรดี ทำจีนเกรย์เถอะนะครับ แล้วก็ถามว่ามันยังคุ้มไหมกับการเก็บเพชรที่มาซื้อจีนเกรย์ผมว่าก็ยังคุ้มอยู่นะแมกนีโตก็ยังเป็นตัวที่คุ้มอยู่นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราอยากได้จีนเกรย์เราต้องปลดแมกนีโตก่อนนะ ผมก็ทำแมกนีโตขึ้นมาก่อนจีนเกรย์เลยด้วยซ้ำนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันถ้าถามว่าแนะนำให้ปั้นไหมแนะนำให้ปั้นอยู่แล้วนะครับ ถ้าเกิดใครมีนะ ตัวมันแบบมันเก่งจนไม่รู้จะเก่งยังไงแล้วนะครับ หลายสื่อหรือว่าหลายช่องให้เป็นตัวที่เก่งที่สุดในเกมเลยด้วยซ้ำซึ่งผมก็เห็นด้วยนะครับถามว่ามันแรงกว่าแบ็กโบไหมแรงเท่าแบ็กโบไหม มันก็แรงกว่าหรืออาจจะแรงพอๆกันนะครับ แต่ว่าแบ็กโบลง PVP ไม่ได้เลยนะครับผมอันนี้เพราะขนาดผมใส่เกียร์ม่วงนะ ถ้าเกิดผมใส่คลามหรือว่าใส่เหลืองนะครับ ผมรู้สึกว่าจะเป็นแบบ auto win แน่นอน คือการ์ดผมก็มีเลือดมีของในระดับหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดใส่เป็นเกียร์คลามอะไรเงี้ยอย่างน้อยเป็นคลาม Mighty หรือว่าเป็นโลบ Mighty อะผมว่า PVP จะลงได้ง่ายกว่านี้นะครับ แต่ว่าผมไม่ได้เน้น PVP ขนาดนั้นไง ก็ก่อนไปนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้กับ เจ้าของช่องให้ด้วยนะครับ ส่วนจะมารีวิว tier 4ตัวอะไรต่อไปนั้นก็ต้องรอติดตามคลิปต่อไปนะครับ ผมน่าจะรอทำ Ant-Man นะ คือตอนนี้อยากทำสไปเดอร์แมนใจจะขาดแล้ว เพราะว่าอยากเอามาเล่น AT นะครับผม แต่ว่ารอดูสไปเดอร์แมนก่อนไม่ใช่รอดู Ant-Man ก่อน ถ้าเกิด Ant-Man ไม่ work เนี่ยอาจจะทำสไปเดอร์แมนหรือว่าถ้าเกิดมีตัว X-Men เข้ามาใหม่เนี่ยผมก็จะทำนะ เพราะว่า คิดไว้แล้วว่าถ้าเกิดX-Men tier 4มาตัวไหนผมจะทำ X-Men tier 4ทุกตัวนะครับผมเหมือนเป็นแบบ passion ที่อยากตั้งไว้ ก็แค่นี้แหละนะครับ บ๊ายบาย